ร่างของโนบิตะปลิวหวือร่วนลงจากประตูสารพัดที่ที่โดราเอมอนเผลอเปิดพลาดกลางอากาศ เสียงแตร รถตุ๊กตุ๊ก และกลิ่นหอมฉุนของผัดไทยประทะเข้ากับโสตประสาท โดราเอมอนหน้าถอดสี พุงกลมๆกระเพื่อมไหว เมื่อเขารีบใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่บินตามลงมา โนบิตะระวัง เสียงร้องแหลมของแมวหุ่นยนต์เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เด็กชายร่วงหล่นลงมากลางวงมิตรสหาย ซึ่งกำลังขี่จักรยานยนต์ซิกแซกไปมา โนบิตะล้มกลิ้งไปหยุดอยู่ตรงหน้าแผงขายผลไม้ริมถนนที่เต็มไปด้วยสีสันสดใส และมีผลไม้อันเป็นเอกลักษณ์ของไทยวางเรียงรายอย่างสวยงาม โอ้ยเจ็บจังเลยโดราเอมอน โนบิตะโวยวาย ดวงตาเหลือบมองขึ้นไปบนฟ้า เห็นตึกระฟ้าเสียดฟ้าที่สวยงาม และวัดวาอารามที่งดงามประดับประดาด้วยสีทอง สองข้างทางเต็มไปด้วยแผงอาหารที่ส่งกลิ่นหอมยั่วยวนชวนให้น้ำลายสอ ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องดังขึ้น รถเก็บเงินธนาคารกำลังถูกโจรสองคนพยายามเปิด โดราเอมอนหันขวับ ใบหน้าซีดเผือด แย่แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แต่ก่อนที่เขาจะได้ล้วงกระเป๋าสี่มิติ ร่างสีแดงน้ำเงินก็พุ่งลงมาจากตึกสูงราวกับสายฟ้าแลบ แสงแดดยามบ่ายสะท้อนชุดอันเป็นเอกลักษณ์ของเขา ดูเหมือนพวกคุณจะหลงทางนะเพื่อน เสียงกวนๆดังขึ้นจากสไปเดอร์แมนที่ห้อยหัวลงมาจากใยแมงมุม ดวงตาเลนสีขาวหรี่มองโดราเอมอนกับโนบิตะอย่างประหลาดใจ แขนยาวๆของเขากำลังรวบโจรทั้งสองคนไว้ แมวตัวกลมพูดได้กับเด็กชายขี้แย่ กรุงเทพมีของดีเยอะจริงๆ คำพูดของสไปเดอร์แมนหยุดลงเมื่อเขาเห็นประกายแสงสีเขียวมรกตที่วูบไหวอยู่บนรถขนเงินที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง นั่นมัน เขาพึมพำ โดราเอมอนรีบอธิบายสถานการณ์อย่างรวดเร็วถึงความผิดพลาดของประตูสารพัดที่ที่ทำให้พวกเขามาปรากฏตัวที่นี่ สไปเดอร์แมนเกาศีรษะใต้หน้ากาก งั้นพวกคุณก็ไม่ใช่ภัยคุกคาม แค่หลงทางจากมิติอื่น เขาสรุปก่อนจะพยักเพยิดไปทางรถขนเงินที่โจรพยายามจะปล้น แต่ไอ้แสงเขียวนั่นมันไม่ใช่เรื่องปกติแน่ๆ มันคล้ายกับพลังงานแปลกๆที่ผมเคยเจอ โนบิตะมองไปรอบๆอย่างตื่นตาใจ ที่นี่สวยจังเลยโดราเอมอน ดูสิ มีผลไม้แปลกๆเต็มเลย เขากำลังสนใจมะม่วงสุกที่วางขายอยู่ใกล้ๆ โดราเอมอนดึงโนบิตะกลับมา ใจเย็นก่อนโนบิตะ เราต้องหาทางกลับบ้าน จู่ๆ คุณป้าแม่ค้าขายข้าวหลามที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็ยิ้มบางๆให้ หนูๆ มาจากไหนกันจ๊ะ ดูแปลกตาดีแท้ เธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงใจดี สไปเดอร์แมนอธิบายอย่างคลุมเครือว่าพวกเขาเป็นนักท่องเที่ยวต่างถิ่น คุณป้าพยักหน้าเข้าใจ และชี้ไปที่ประกายแสงมรกตที่ยังคงเรืองรองจางๆ บนรถขนเงิน นั่นดูเหมือนจะเป็นไข่มุกมังกรนะ เคยได้ยินแต่ในตำนานเล่าว่ามันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองผืนแผ่นดินนี้ โดราเอมอนขมวดคิ้ว ไข่มุกมังกร ฟังดูอันตรายถ้ามันตกไปอยู่ในมือคนไม่ดี เขาหยิบพจนานุกรมแปลภาษาออกมาแปลคำว่าไข่มุกมังกรให้ตัวเองเข้าใจ สไปเดอร์แมนสังเกตเห็นถึงความกังวลในดวงตาของแมวสีฟ้า ฟังดูเหมือนงานของพวกเราแล้วสิ เขากล่าวพร้อมกำมือ ขณะที่โดราเอมอนกำลังปรึกษากับสไปเดอร์แมนเกี่ยวกับไข่มุกมังกร ร่างเงาสีดำก็โผล่ขึ้นมาจากซอกตึกอย่างรวดเร็ว แย่งชิงไข่มุกมังกรจากรถขนเงินไปอย่างง่ายดาย แสงสีเขียวมรกตที่เคยสว่างจ้ากลับหม่นหมองลงทันที แย่แล้วเจ้าแห่งเงา คุณป้าแม่ค้าอุทานด้วยความตกใจ ใบหน้าซีดเผือด มันกำลังจะทำลายความสงบสุขของพวกเรา ไปกันเถอะสไปเดอร์แมน โดราเอมอนตะโกนพลางหยิบผ้าคลุมกาลเวลาออกมา แต่สไปเดอร์แมนเร็วกว่า เขาปล่อยใยแมงมุมเกาะติดร่างเงาและโหนตัวตามไป ตามมาเลยสไปเดอร์แมน คุณมีของเล่นอะไรเจ๋งๆอีกบ้างไหม การไล่ล่าเริ่มขึ้นอย่างดุเดือด เจ้าแห่งเงากระโจนข้ามหลังคารถตุ๊กๆที่กำลังติดไฟแดงอย่างว่องไว สไปเดอร์แมนเหวี่ยงตัวตามไป ในขณะที่โดราเอมอนใช้ประตูไปที่ไหนก็ได้ เปิดทางลัดพาโนบิตะ ข้ามผ่านตรอกซอกซอยที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของสมุนไพรและเครื่องเทศ โนบิตะที่ตกใจเผลอชนแผงขายขนมไทยทำให้ขนมครกหล่นเกลื่อนกลาด แต่กลับเป็นอุปสรรคให้เจ้าแห่งเงาต้องหยุดชะงักไปชั่วคราว ใช้ไฟฉายย่อส่วน สไปเดอร์แมนตะโกน เมื่อเห็นว่าเจ้าแห่งเงากำลังจะหลบหนีเข้าไปในอาคารร้าง โดราเอมอนพยักหน้าอย่างรวดเร็ว ฉายแสงไปที่ทางเข้าอาคารทำให้ทางเข้าหดเล็กลง แต่ว่าเราจะเข้าไปได้ยังไงล่ะ โนบิตะถาม สไปเดอร์แมนยิ้มใต้หน้ากาก ไม่ต้องห่วงเด็กน้อย ผมมีวิธี เมื่อเจ้าแห่งเงาได้ไข่มุกมังกรไปในอาคารร้าง พลังมืดก็แผ่กระจายออกมาอย่างรวดเร็ว ท้องฟ้าเหนือกรุงเทพมืดมิดลง ผู้คนเริ่มสับสนแตกตื่น ไฟฟ้าดับเป็นบางส่วน เสียงไซเรนดังระงม ไข่มุกในมือเจ้าแห่งเงาเรืองแสงสีดำทมิฬ พลังของมันแรงเกินไป โดราเอมอนพยายามใช้ปืนดูดแรงโน้มถ่วงแต่ไร้ผล แรงดึงดูดกลับผิดเพี้ยน สไปเดอร์แมนใช้ใยแมงมุมรัดตัวเจ้าแห่งเงา แต่พลังมืดทำให้ใยแมงมุมสลายก่อนถึงตัว นี่มันไม่ใช่แค่พลังงานปกติแล้ว เขาถูกพลังมืดซัดกระเด็นไปชนกำแพงอย่างแรง โนบิตะมองไปที่รูปปั้นพระพุทธรูปในวัดเล็กๆ ใกล้เคียง โดราเอมอน ไข่มุกนั่นมันเหมือนกับดวงตาของรูปปั้นมังกรในภาพวาดเก่าๆที่ป้าแม่ค้าเล่าเลยนะ เขาชี้ไปที่เศษรูปปั้นมังกรโบราณ คุณป้าแม่ค้าดังขึ้น ถูกต้อง ไข่มุกมังกรคือจิตวิญญาณแห่งผืนน้ำที่เชื่อมโยงกับเทพเจ้ามังกร หากมันถูกครอบงำด้วยความมืด ความสมดุลธรรมชาติก็จะพังทลาย ความจริงอันน่าตกใจทำให้โดราเอมอนเข้าใจ งั้นเราต้องคืนมันสู่ที่ที่ควรจะเป็น สไปเดอร์แมนลุกขึ้นยืนช้าๆ แต่เราจะทำยังไงในเมื่อพลังของมันรุนแรงขนาดนี้ โนบิตะเหลือบไปเห็นรอยร้าวบนรูปปั้นมังกรและคิดได้ โดราเอมอน ถ้าเราใช้ผ้าคลุมกาลเวลาย้อนอดีตไปช่วงที่ไข่มุกยังไม่ถูกขโมยได้ไหม โดราเอมอนรีบหยิบผ้าคลุมกาลเวลาและไฟฉายย่อส่วนตามแผนของโนบิตะ ดีมากโนบิตะ เราจะย้อนเวลาไปชั่วครู่ สไปเดอร์แมนพยักหน้า ผมจะถ่วงเวลาเจ้าแห่งเงาไว้ก่อน เขากระโดดเข้าใส่เจ้าแห่งเงาที่กำลังเยาะเย้ย แสงสีดำปะทะกับใยแมงมุมอย่างรวดเร็ว ทำให้เจ้าแห่งเงาเคลื่อนไหวช้าลงและโกรธเกรี้ยว ในขณะที่สไปเดอร์แมนกำลังเผชิญหน้ากับวายร้าย โดราเอมอนและโนบิตะใช้ผ้าคลุมกาลเวลาคลุมไข่มุกมังกรไว้ แสงสีดำเริ่มจางหาย โดราเอมอนใช้ไฟฉายย่อส่วนทำให้ไข่มุกเล็กลง พอจะวางในตำแหน่งที่ถูกต้องของรูปปั้นมังกรโบราณที่เสียหาย สไปเดอร์แมนรีบมานี่ เมื่อไข่มุกมังกรกลับคืนสู่ดวงตาของรูปปั้นมังกร แสงสีเขียวมรกตก็สว่างจ้าเจิดจรัสอีกครั้ง พลังแห่งความมืดของเจ้าแห่งเงาถูกขับไล่ ร่างเงากรีดร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนจะสลายไป ท้องฟ้าเหนือกรุงเทพกลับมาสดใส ผู้คนเริ่มสับสนมองหน้ากันด้วยความงงงวย เสียงหัวเราะและรอยยิ้มกลับคืนมา สไปเดอร์แมนถอนหายใจโล่งออก ดูเหมือนเราจะกอบกู้สถานการณ์ได้สำเร็จนะเพื่อนตัวกลม โดราเอมอนยิ้มกว้าง ขอบคุณมากสไปเดอร์แมน นายเก่งจริงๆ โนบิตะภูมิใจที่ตัวเองมีส่วนร่วม ก่อนที่โดราเอมอนและโนบิตะจะใช้ประตูไปที่ไหนได้กลับบ้าน สไปเดอร์แมนก็โบกมือลา หวังว่าไม่ได้เจอกันในสถานการณ์แบบนี้อีกนะ แต่ถ้ามีแมวสีฟ้ากับเด็กชายขี้แยโผล่มาอีก ผมก็พร้อมเสมอ ทั้งสองหายไปในประตู ปล่อยให้สไปเดอร์แมนยืนอยู่บนหลังคาอาคารร้าง มองดูท้องฟ้าที่สดใสของกรุงเทพ และยิ้มถ่ายใต้หน้ากาก ไข่มุกมังกรได้รับการปกป้องไว้แล้วอย่างน้อย ก็จนกว่าจะถึงการผจญภัยครั้งต่อไป